คุณสุมาพรนะครับจากนะครับน้ำพองนะครับขอนแก่นนะครับปิดไปถึง4ใบด้วยกันนะครับวันนี้นะครับปิดไปถึง4ใบด้วยกันนะครับสำหรับแบงค์นะครับ10 บาทอักษรแดงนะครับ1 2 3 4ใบเลยนะครับปิดไปทั้งหมด4ใบนะครับติดต่อกันก็คือเพิ่มเพื่อนนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับทักแชทกันเข้ามานะครับนี่ครับ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับลืมบอกนะครับที่สำคัญก็เพื่อนๆถามว่าของ1ก็คือของจริงไหมก็คือของจริงนะครับซื้อไปนะครับตามนี้เอาไปจ่ายได้แน่นอนนะครับเอาไปเข้าธนาคารได้แน่นอนนะครับแล้วก็เพื่อนๆถามมาว่าปลายทางได้ไหมนะครับปลายทางได้นะครับค่าส่งปลายทางก็100เดียวเท่านั้นนะครับค่าส่งปลายทางก็100เดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตจัดส่งกันก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับคุณสุมาพรนะครับจากหนองปุกนะครับน้ำพองนะครับขอนแก่นนะครับปิดไปทั้งหมดนะครับ4ใบนะครับเพื่อนๆที่อยากได้ก็สามารถกิ้งกันเข้ามาได้เนาะ093นะครับ601นะครับ707อะไรสักอย่างที่สามารถกิ้งกันได้นะครับอย่าลืมนะครับใบละ50 บาท